สวัสดีครับผม ครอบครัวพังพันล้านนะครับผม นี่ครับ วันนี้ได้เพื่อนบ้านนะครับผม นี่ครับผม โอ้โห เก่งมากเลยครับผม เป็นควาญใหม่ของพลอยทองนะครับผม วันนี้มาขับแม่น้อยนะครับผม ครับ สวยงามมากครับผม นี่ครับผม แม่น้อยนะครับผมก็พาพลอยทองนะครับผม เดินรอบหมู่บ้านนะครับผม เดินเล่นนะครับผม ครับผม หนูพลอยนะครับผม นี่ครับผม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้ น่ารักเลยครับ นี่ นี่ สวย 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 สวย
ช้างหรือคนครับ
อ๋อ ช้างครับผม
โอ้ย
โห รูปหล่อจังเลยครับผม มีแต่หล่อๆ เลยครับผม ทั้งงาทั้งตานะครับผม ไม่ใช่ควาญนะครับผม เข้าใจผิดนะครับผม <laughs> แซวกัน โอเค อ่ะ ตามแม่น้อยไปเดี๋ยวไม่ทันแม่น้อยแหละ นู่น แม่น้อยยืนรอแล้วนู่น
เอา เดี๋ยวแกะให้ เดี๋ยวแกะให้
อ๋อ อ่ะ ไป พอควาญเห็นเครือไม้ตรงไหน พอกินได้กินเลยเด้อ
รอน้องพลอยด้วยครับ น้องพลอยไปไม่ทันครับ
ช้าๆ แม่น้อย ช้า
ๆ วิธีหลอกล่อ
<laughs> วิธีหลอกล่อ
นะครับ
อ่ะ ไปครับผม ไปเรื่อยครับผม ไปเรื่อย โอ้โห เดินแข่งแล้ว เห็นกล้วยแล้วเดินแข่งแล้ว ตะแคงแล้ว
ซ้ายเอียงขวา
เอียงซ้าย
ไปแล้วนะครับ
เอียงซ้ายเอียงขวาแล้วครับผม ไม่ไปแล้ว แม่น้อยบอกว่าไม่ไปแล้ว รอแล้ว
ย่างค่าแต่ของกินแหละครับ บ่ไปแล้วครับ
โอ้โห สวยงามครับผม นี่ครับ ช่วงเย็นนะครับผม ก็พากันเดินเล่นกันนะครับผม กับเพื่อนบ้านนะครับผม วันนี้ก็แม่น้อย แล้วก็พลอยทองนะครับผม อ่ะ ไปเลยลูก ไปเลย มาถึงครูประกำแล้วนะครับผม ฝั่งนี้นะครับผม ขออภัยครับผม ภูม่านนะครับผม เอามาเร็ว มาเร็ว มาหวัดดีก่อนลูก มาไหว้พระครูกันเร็ว
ครับ ปู่ตาประจำหมู่บ้านนะครับ ก็คืออะไรก่อน
โกศล
ฮะ
โกศล
อ๋อ พ่อปู่โกศล
โกศล
สวัสดีค่ะ สวยๆ เร็ว สวัสดีค่ะ สวยๆ ก่อนเร็ว
เสียง เสียง
สวัสดีจ้าเสียงลูกเสียง
เสียง
น้อยเสียงเร็วย่อ
เสียง
สวัสดีจ้าสวย
เสียงก่อนเสียง
เสียงดังๆไม่ได้ยิน
เสียง เสียง
สวัสดีจ้าสวยสวยแล้วเสียง เสียง เสียงลูกเสียง
เสียง
เสียง ได้เสียงสำนีแหละ
ด้วยเลยนะ
เอ๊ะอยู่นี่
อ่ะไปต่อไปเรา ไปเลยพ่อควานไปเลยครับ เดินหน้าเลยครับเดินหน้าเลย สวยงามนะครับผมนี่ครับผมโอ้ยพลอยทองนะครับผมก็เดินตามแม่น้อยต้อยต้อยเลย
ไปเฮาบ่ ไปเฮานี่เป็นงานทำไปเนาะ
บ่าย 3 กว่าๆเขา
เศร้าแล้ว
ขี่นึ่งดีบ่
มื้อนี้นึ่งก็หมดแล้วนะ
เริ่มชินขาแล้ว โอเค ครับผม ก็เข้ากันได้ดีแล้วนะครับผมกับควานนะครับผมแม่น้อยนะครับผม อันนี้วันที่สองเนาะ
ที่สองครับ
วันที่สอง
รู้ว่าไทยอยู่ รู้ว่าจะไปปลูกอยู่
ครับผมวันที่สองนะครับผม คุ้นเคยกันแล้วกับแม่น้อยนะครับผมเข้ากันได้แล้ว
แต่ยังอยู่ในความควบคุมของควาน
ครับผม
อยู่เหมือนเดิมนะครับ
ก็อยู่ในการปกครองของควานที่ชำนาญการอยู่นะครับผมก็ไม่ประมาทนะครับผม
ก็จะรู้จักกันอย่างเป็นทางการผม ก็เป็นเดือนนู่นแหละครับ
ครับผม อันนี้อยู่ในการปกครองของควานที่เป็นชำนาญการมาก่อนนะครับผม
แต่ก่อนเป็นคนโยนหญ้าช้างผม
อ่าฮะ ตอนนี้มาเป็นควานช้างอย่างเต็มตัวแล้ว
จะพุ่นหญ้าช้างก่อน
<laughs>
เป็นคนตัดหญ้าเป็นคนโยนหญ้า
ใส่ลองวนเบิ่งเอาวนจะได้บ่ต้องยกไม้ตะขอขึ้นเบิ่ง สู้ไม้ตะขอขึ้นสูงๆเลยเอาวนเบิ่ง เอา เออวนกลับมาขึ้นวนกลับอีกได้หนึ่ง เออ เออเอาละบัดนี้ เออเออ เออ เออเอาวนไปพุ่นวนไปพุ่นเอาไปให้สุด เออโดยไม่ต้องใช้ขอไปตรง ตรง เออเตะขาจะได้ไปตรงนะเตะขาจะได้ตรงกระแทกทั้งสองแล้วเนาะ ฮือจะสิแล้วเนาะเออนั่น
เออลืมแสงเนาะ
<laughs> เก่งแล้วเก่งแล้ววันที่สองได้แค่นี้เก่งแล้ว
แล้วพญาเตี้ยเขาบ่ให้นั่งอยู่ดีเลย เขาให้นั่งซับดาบอยู่ดีเลย แต่ว่านั่งกันเนาะมันนั่งม่วนได้เนาะ
ม้วนแต่ว่า
มันมาสับยาก แต่คนเป็นเนาะ
เดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้ไปทีละนิดใจเย็นๆ
แบบนี้นะครับมันสิฮู้ง่ายว่า สร้างมันจะนี่นะครับแล้วมัน
ออกสายวนเข้าบ้านเฮาโลด เดี๋ยวให้ดึงหญ้าข้างหน้าก็ได้นั่นหมองนั้นให้จะได้ หมองเคยดึงนะ
แล้วแก้วเงินบ่รู้
เราหัวเขาก็ปล่อยกินหมดแล้ว
เขาก็ต้องโม่ไปหรอวะ
ฮะ
เขาต้องโม่ไปหรอวะ
จากเด้อ
เอามึงนี่ติ
ตรงไหนก็ได้เอาตามสบายใจเลย ตรงไหนที่ดึงได้ก็ดึงเลยเออ แม่น้อยเอ้ยฟังมือเด้อนั่น เอาแล้วเล่นแล้วบัดนี้ นี่ เอาเลยพลอยทองเอาเลย เล่นดินแล้วพลอย ครับผมน้องพลอยเอาเต็มที่เลยครับผมนี่ครับ
ก่อนหน้านี้เป็นพลอย5 วิ
<laughs>
วันนี้เป็นพลอย9 นาที
วันน่ารักครับผมนี่ครับผม มาเล่นกับแม่น้อยนะครับผมแม่น้อยนี่ กินหญ้าอย่างเดียวเลยครับผม พาเด็กนะครับผมลงคลองแล้วแม่น้อย เดี๋ยวน้องพลอยก็เดินตาม
ตัวคันตัว
ดูทีท่าพลอยทอน เอาเลยเอาเลยพลอย ฝั่งนี้อยากเล่นครับอยากเล่นเหมือนกันแต่ว่าเกรงใจควานครับผม ว่าไงครับพ่อควานมือใหม่
สู้ครับสู้ๆครับ
<laughs> เก่งมากเลยนะครับผมวันที่2นะครับผมทำได้นะครับผม จากคะแนน50นะครับขึ้นมาเป็น70นะครับผม กระดิกหลอกล่อมากระดิกหลอกล่อให้พ่อยางน้ำกลนมา เออ หลอกล่อให้พ่อยางน้ำกลนมานะเออ กระเบกแบบนี้เออ เบรกให้กินยาก่อน เดี๋ยวก็จะปล่อยให้น้องกินไปเรื่อยๆนะครับอีกระยะทางอีกก็อีกไกลอยู่นะครับผมนี่ครับผม กว่าจะถึงบ้านนะครับพุ่งนู่นนะครับผมโค้งข้างหน้านู่นนะครับผม ครับวันนี้ก็ไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมก็ขอคนละ1แชร์1ไลค์นะครับผม เป็นกำลังใจให้ครอบครัวพังพันล้านนะครับผมและก็เป็นกำลังใจให้กับควานใหม่ด้วยนะครับ
สู้ครับ
ครับผม วันนี้ไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ